เป็นกระทะเคลือบนี่รุ่นใหม่นะครับนี่ถ้านำไปใช้ กับความร้อนสูงๆนะครับนี่ก็ สารที่เคลือบนี่จะหลุดหรือไม่นะครับผมก็ไม่มั่นใจ ต่อมานี่กระทะสแตนเลสนะครับนี่ก็ มันก็มีส่วนผสมของเหล็กด้วยนะครับผมก็นี่เวลาใช้งานนะครับนี่ ควันมันจะเยอะนะครับแล้วก็นี่ คราบมันจะติดแน่นแล้วก็จะล้างออกยากมากนะครับ ต่อมาจะเป็นกระทะเหล็กเผานะครับนี่ก็ไหม เขาเรียกว่าเชฟนิยมใช้กันนะครับก็เหล็กเผานะถ้าไม่ได้ใช้ประจำนะครับสนิมมันจะขึ้นนะครับนี่นะครับผมสนิมมันจะขึ้น และนี่ก็เป็นกระทะอลูมิเนียมแบบ เก่าๆกันเลยนะครับที่ใช้กันมานานนะครับอ่าข้อดีของกระทะอลูมิเนียมคือ มันความร้อนนะความร้อนมันจะมันจะได้ความร้อน